วันนี้พาน้องเป่าเป้ยมาอาบน้ำนะคะ เพราะว่า เอ๊ะติดขนก้นน้องนะคะ
อาไปไป
ทำให้น้องเหม็นมากเลยไม่ไหวจะทนนะคะ
อาไปไป อาไปไปไม่โอเคเหรอ
เป่าเป้ยเป็นแมวเพื่อนบ้านนะคะ ที่มาอยู่กับเราตอนกลางวันตอนที่คุณแม่น้องเขาไปทำงาน น้องมีนิสัยกลัวมากค่ะ พอมาถึงที่ร้านนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเราต้องทำความคุ้นเคย โดยช่างก็จะบอกราคาคร่าวๆและยังไม่รับปากนะคะว่าจะอาบน้ำได้หรือไม่ เพราะว่าแมวบางตัวเวลากลัวแล้วจะมีอารมณ์ก้าวร้าวกัดช่างนะคะ หวังว่าจะอาบน้ำให้น้องได้นะ เพราะว่าเหลือจะทนค่ะเหม็นอึ
อาไปไป
ตอนนี้เราก็สร้างความคุ้นเคยให้น้องทานแมวเลียนะคะ ดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ จากนั้นช่างก็ เล็มขนส่วนเกินนะคะ ตัดเล็บ ไม่น่าเชื่อว่าน้องจะยอมนะคะ เพราะว่า ขนาด ขนาดช่อตัดให้น้องยังดิ้น แม่น้องตัดให้น้องก็ดิ้นนะคะ น้องไม่ยอมเลย อันนี้คิดเอาเองนะคะว่าเป็นเพราะว่าน้องกลัวและตกใจสถานที่ คือตกใจยังไม่ทันแสดงความรู้สึกขั้นต่อไปว่าไม่ยอม งงอยู่ไง เราก็อาศัยช่วงนี้มาถึงช่วงสำคัญค่ะ การบีบต่อมเหม็นค่ะ อันนี้เราบอกตรงๆว่าบีบไม่เป็นนะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นสีขาวๆนะคะ ต้องให้ช่างเท่านั้นเราพยายามบีบเราก็บีบไม่ได้
บีบไปที่ก้นเขาอย่างนี้แล้วก็บีบ ถ้ามีมันก็จะปุ๊ดออกมาเลย มีนิดเดียวแสดงว่าเขาน่าจะแตกไปแล้วนะมีติดเดียวเห็นไหม
ค่ะ
มีติดเดียวเอง
อ๋อ
บีบเข้าไปในต้นก้นเขาจับมืออย่างเงี้ยแล้วก็ปุ๊บออกมาอย่างเงี้ย
ค่ะ เคยพยายามทำให้ไอ้เฮงเฮงแล้วไม่รอดอะค่ะมันไอ้เฮงมันสวบก่อน
เนี่ยมันจะเหม็นหน่อย
อ๋อ
กลิ่นจะเหมือนปลาหมึกเลย
ค่ะอืม เก่งจังเลย
เท้าไถท้องก้นถ้าลูกค้าบอกนะแต่ลูกค้าบางคนเขาก็ไม่ชอบที่ไปไถท้องไปไถก้น
ค่ะ
เขาก็จะให้แต่งเท้ากลมอย่างเดียว
อ๋อ โอ
แล้วก็บีบต่อมก้น
้ ค่ะ ไม่โอไม่โอเคเหรอเออ ฟ้องแม่
ใครมา
ฉันจะฟ้องแม่ เสร็จค่ะ เออ เออ กินไหม กินกินไหม ไป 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 ไปไป